อ้าวโอเคครับ สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยนะครับ ดนวัตโรงกลึงเดชอุดมนะครับ รับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูปั๊ม DC หกสิบ นะครับ ปั๊มลูกนี้ลูกค้าส่งมาจาก จังหวัดนครนายกนะครับ ส่งปั๊ม DC หกสิบ มาเพื่อให้เราเช็ค ปั๊มนะครับ อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า ปั๊มลูกนี้ ยังไม่เคยใช้งานนะครับ น่าจะ ซื้อปั๊มมือสองมานะครับ ดูจากสภาพ ภายนอกนะครับ โดยโดยรวมนะครับ แต่ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดด้านใน เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆสมาชิก ไปแกะดูด้านในนะครับ ว่าปั๊มลูกนี้ มีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ดูจากสภาพภายนอกแล้วน่าจะ พอสมควร เมื่อช่างทำการรื้อถอดอุปกรณ์อะไหล่นะครับออกมานะครับ ก็ ดูสภาพด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นแกนชาร์ปนะครับ ชาร์ปปั๊มชาร์ปนะครับ เป็นรอย สึกหรอ เนื่องจากลูกปืนแตกนะครับ แล้วก็ตัวก้ามปูนะครับ ลูกค้าเชื่อม เชื่อมมาตัวนี้เราต้องทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ แตกนะครับ สาเหตุที่ทำให้ ตัว ชาร์ปปั๊ม เป็นรอยก็คือสาเหตุเกิดจากลูกปืนแตกเนี่ยครับ เกิดจากลูกปืนแตก แล้วก็แผ่น สวิตช์เพจนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ชุดปั๊มชาร์จนะครับ เป็นรอยนะครับ สาเหตุก็เกิดจากหลายสาเหตุครับ ก็น้ำมันนะครับ น้ำมัน สกปรกนะครับ แล้วก็ตัวโรเตอร์ ตัวโรเตอร์เป็นรอยนะครับ ดูจากสภาพโดยรวมก็น่าจะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ หลักๆที่ บ่งบอกได้ชัดเจนก็น่าจะเป็นกับเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ น้ำมันที่สกปรกแล้วก็มีอากาศเข้านะครับ แล้วก็ ปั๊มขาดน้ำมันนะครับ เป็นปั๊ม ขาดน้ำมัน พวกบล็อกนิ้ว แบล็กนิ้ว แผ่นเพจนะครับ สไลเดอร์บล็อกนะครับ แล้วก็ตัว นิ้ว ส่วนตัวนิ้วนี่ คุณภาพแล้วก็ ตัว ชาร์เปอร์นะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพ ที่ถือว่ายังใช้งานได้นะครับ แต่ก็ เราก็จะต้องทำการปรับระยะใหม่นะครับ ปาดหัวใหม่ เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับ ปั๊มลูกนี้เหมือนกับโยกย้ายอะไหล่ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ มารวมกันนะครับ ดูจากสภาพด้านในแล้ว ก็คือสึกหรอไม่เท่ากันนะ ตัวพังก็เยินจน ต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับ ต้องเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ แต่บางชิ้นก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ตัวนี้ถอดตัวแผ่นเอียงออกมานะครับ ตัวแผ่นเอียง แล้วก็จะมีตัว cover นะครับ ตัวประคองแผ่นเอียงนะครับ ซึ่งอาการค่อนข้างที่จะหนัก ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้จะเป็นแผ่นบูทนะครับ รองขาดนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ตัวนี้จะมีกินเสื้อเข้าไปด้วยนะครับ เราต้องคว้านเสื้อแล้วก็ตี ตีบูทใหม่นะครับ ตีบูทใหม่ ซึ่งทางร้านเราจะใช้เป็นบูททองเหลืองนะครับ แทนอะไหล่ ซึ่งอะไหล่ตัวนี้ทางศูนย์เขาไม่แยกให้นะครับ ทางศูนย์ไม่แยกให้เราก็ต้องทำการ หา วัสดุอย่างอื่นมาทดแทน ตอนนี้ก็จะเป็นการ wrapping นะครับ ก่อนที่เราจะเอาชิ้นส่วนมา wrapping เนี่ยเราต้องทำการปรับระยะใหม่นะครับ ปรับระยะพวกแผ่นเพจบล็อกนิ้วปั๊มชาร์จนะครับ เสื้อปั๊มชาร์จนะครับ เพื่อให้เพื่อหาค่าขนานนะครับ เพื่อให้ได้ค่าขนาน พอได้ค่าขนานแล้วรอยหายแล้วเราก็ นำมา wrapping โดยใช้เครื่อง wrapping เหมือนเดิมครับ ใช้ครีม เบอร์แปดร้อยแล้วก็เบอร์หนึ่งพันสองร้อย เป็นตัวเก็บ ผิวนะครับ เพื่อให้ผิวกลับมา ใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็มีความละเอียด เหมือนเดิมนะครับ ปั๊ม DC หกสิบ นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกับปั๊ม ตัวอื่น ปั๊ม DC หกสิบ เนี่ย เป็นตัวที่ มีอายุการใช้งานที่มากกว่า แล้วก็ อะไร ชิ้นส่วนประกอบ ส่วนประกอบ อ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับ มาก มากชิ้น หลายชิ้นกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่น หกสิบ กับ เจ็ดสิบ กับ เก้าสิบห้า แล้ว หกสิบ เนี่ย จะอะไรเยอะกว่า แล้วก็ ทำยากกว่านะครับ ซ่อม maintenance ยากกว่านะครับ เพราะว่า เป็นปั๊มลูกเล็ก แล้วก็อะไรชิ้นส่วนต่างๆ เริ่มจะหายากแล้ว เพราะว่าผู้ผลิตไม่ผลิตแล้วนะครับ ถ้ามีก็คือต้องเปลี่ยนยกลูกนะครับ ชิ้นส่วนตัวไหนที่เราที่ทางทางผู้จะผู้จำหน่ายไม่มีนะครับ ทางร้านเราก็จะทำการผลิตขึ้นมาเองนะครับ ตัวนี้ ทำการแลบ ส่วนในอนาคตนะครับ ส่วนในอนาคตก็ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดหลายอย่างนะครับสำหรับสำหรับร้านเรานะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นชิ้นงานที่ ทำการ wrapping เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ wrapping เสร็จเรียบร้อย ผิวก็จะออกกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นิ้ว แผ่นเพจบล็อก ตัว ชาร์ป ปั๊มนะครับ ตัวบูทตัว cover ประคองแผ่นรองแผ่นเอียงนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเสื้อ ตอนนี้ก็ทำการทำการ เช็ครายละเอียด ตอนนี้ก็จะเป็นอะไหล่นะครับ อะไหล่ที่จะต้องเปลี่ยน ซีลโอริงประเกน นะครับ ทำความสะอาด แล้วก็เตรียมตัวประกอบนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจที่อยากจะส่งปั๊มมาเช็คมาซ่อมนะครับ ก็ให้ส่งมา ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ช่วงช่วงนี้ก็มีทำกันตลอดนะครับ มีทำกันทุกวันนะครับ พอถึงช่วงฤดูกาลแล้วงาน จะเยอะนะครับ แนะนำให้ลูกค้าส่งมา ก่อนนะครับ ส่งมาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ จะได้ ไม่มีปัญหาเวลา ใกล้ๆถึงเปิดถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ test นะครับ test ปั๊ม test ปั๊มเช็ครอยรั่ว ซีลประเกนว่ามีรอยรั่วออกมาไหมนะครับ เช็คอุณหภูมิ เช็คความร้อน เช็ค รายละเอียด แนะนำลูกค้านะครับ ถ้าเกิดว่าเอาปั๊มไปใส่แล้ว แนะนำสายรัดนะครับ สายรัดท่อ ท่อ ท่อดูด และก็ท่อเดินนะครับ แนะนำให้ รัดให้ดีนะครับ ถ้าเกิดรัดไม่ดีเนี่ยมีอากาศเข้าเนี่ยปั๊มจะไม่มีแรงนะครับ แล้วก็สังเกตได้ง่ายๆก็คือปั๊ม น้ำมันเนี่ยจะเป็นฟองนะครับ เป็นฟองอากาศแล้วก็มีสีขาวนะครับ สีขาวจนตกใจนะครับ แนะนำให้ลูกค้า ที่ซื้อรถมือสองมาหรือว่า มีรถอยู่แล้วนะครับ ให้ตรวจเช็คตรงนี้ด้วย เพราะว่าจุดตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าสายรัดท่อ ท่อมีรอยฉีกขาดหรือว่าอะไรเนี่ย ถ้าอากาศเข้าไปในปั๊มได้เนี่ย ปั๊มจะไม่มีแรงแล้วก็เกิดปัญหานะครับ ตัวนี้เราก็ทำการเช็ค ตัวนี้ปั๊มลูกนี้ก็สมบูรณ์ครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็ทำการแพ็คซีลให้ลูกค้านะครับ เพื่อ อส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ทางปลายทางจังหวัดนครนายกนะครับ ตัวนี้แพ็ค เพื่อป้องกันการโยนการ แตก ของ ขนส่งนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ทางเบอร์โทรศัพท์ นะครับ หรือเฟซหรือ ไลน์ หรือว่าช่องทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบ ข้อข้อสอบถามของของเพื่อนๆสมาชิกที่ สงสัยนะครับ ส่วนเรื่องราคาเรื่องอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับซ่อมปั๊ม เดี๋ยวทางร้านเราจะเอาข้อมูล มานำเสนอให้เพื่อนๆสมาชิกได้ ดูอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งต่อไปคลิปต่อไปแล้วกัน โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ